ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เมื่อกี้พูดกับคุณโกอยู่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราไปเกาหลีเราก็จะเห็นเนี่ยเขาจะขายปลาหมึกสายอย่างนี้กันนะแล้ว
ครับ ตามข้างทางนะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
จริงๆแล้วมันดูน่ากินนะเพราะว่า
เป็น street food
ฮะอันนี้มันไม่ใช่หมึกแบบหมึกกล้วยหมึกหอมไม่ใช่
ใช่
นะครับมันเป็น
หมึกสาย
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 ตัวมันจะแบบว่าเหมือน ปลาหมึกยักษ์อะที่เรียกว่า
แต่ว่าตัวมันเล็กกว่าปลาหมึกยักษ์ที่เราก็มานั่งเห็นเราก็นั่งเอ๊ะแล้วมันจะอร่อยได้ยังไงเราก็นึกไปนะฮะแต่นี่พอเสร็จว่ามันก็
ใช่ใช่ใช่
อารยธรรมนี้มันค่อยๆเผยแพร่มาเรื่อยๆมันก็เข้ามาสู่เมืองไทยอาหารการกินก็เป็นอย่างนี้แต่พอเวลามาทำเป็นแบบไทยๆหมึกสายที่ผัดด้วยซอสเกาหลีแบบนี้พอคนไทยทำอร่อยกว่าอีกเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ๋อเรามีวิธีการดับคาวหมึกที่ไม่เหมือนเขาเขาเนี่ยไม่มีตะไคร้ข่าเขาไม่มีเพราะไม่รู้จัก
อ่า ใช่ ถึงบอกว่าสมุนไพรไทยที่สำคัญนะอะไรก็แล้วแต่ของกินของต่างประเทศนะมาถึงบ้านเราเนี่ยบางทีมีกลิ่นสาบบางทีมีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่มาถึงเราก็สาบเสิร์ฟกระจายหมดอะ
ใช่ มันก็เลยกลายเป็นอร่อยมากๆและเจ้านี้ก็ทำอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
เจ้านี้ทำได้อร่อยมาก ร้านนี้เขาชื่อร้านหนึ่งสตรีทฟู้ด
ครับ
Street food บอกชัดเจนแล้วเป็น street food คนคนนี้ทำงานหลายงานมาก แต่เวลาที่ไปออกงานเนี่ยท่านผู้ชมมันต้องเห็นมือโอ้โหมันใหญ่โตมโหฬารมาก ขายกันเป็นเทน้ำเทท่า
แต่ว่าถาดใหญ่ๆนี่แป๊บเดียวหมดเลยนะ
เป็นเทน้ำเทท่า
เพราะมันดูน่ากินนะคุณผู้ชมคือมันเป็นเหมือนกับฟิวชั่นนะ
ใช่
คือเข้าใจแหละหมึกสายผัดซอสเกาหลีแต่ว่าในแบบฉบับของคนไทยเกาหลีไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ใช่
ฮะ
เราก็มาดูว่าอะไรเป็นอะไร และวันนี้เขาจะมาสอนเราทำ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณทรงพลอยู่เป็นสุขจากร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดครับ
พี่หนึ่งสวัสดีครับพี่หนึ่ง พี่หนึ่งสวัสดีครับ
หนึ่งสวัสดีหนึ่งสบายดี สบายดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีนะหนึ่งจริง
สวัสดีครับ
ๆ แล้วเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งเลยครับ street food ของเราที่เราทำเนี่ยหนึ่งสตรีทฟู้ดทำมากี่ปีละ
เกือบ7 ปีแล้วครับ
เกือบ 7 ปี ตั้งแต่แรกเลยหันหน้าเข้าหากล้องไม่ต้องหันหาผมหันไปทางอยากให้รู้ให้ท่านผู้ชมได้รู้ด้วยว่า7 ปีที่ว่าก่อนจะทำอะไรมาหนึ่ง
เราขายของตามตลาดนัดครับพี่
เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเลยขายของตามตลาดนัด
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูโน่นดูนี่ไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่วันหนึ่งมานั่งคิดเฮ้ยถ้าเรานั่งขายของตามตลาดนั้นอยู่นี้ตลอดไปเราก็ต้องรับของเข้ามาขาย
ครับผม
เราก็ไม่มีทางที่จะทำอะไรที่มันแตกต่างและเติบโต
เป็นเจ้าของเอง ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยคิดทำ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำ street food ของตัวเองเลยเว้ย
ครับ
ตอนแรกเลยทำอะไร
ทำไก่เกาหลีก่อนครับ
ไก่เกาหลีก่อน
อ๋อ
ขายดีไหม
ดีครับ
ขายดีที่ตลาดนัดนั่นนะ
ครับผม ใช่ครับ
ตอนแรกยังทำอยู่ที่ตลาดนัดนะท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ขายดีขายดีเสร็จเฮ้ยไก่เกาหลีขายดีทำอะไรอีก
ครับ ทำปลาหมึกผัดซอสเกาหลีขึ้นมาครับ
นี่ไง
ใช่ครับ
นี่ขายดีไหม
ดีครับ
อันนี้ยิ่งไม่ต้องพูดเลยไ
ครับ
ใช่ฮะ
ปกันใหญ่เลย ทุกวันนี้หนึ่งสตรีทฟู้ดมีอาหารทั้งหมดกี่ประเภท
มีหลายอย่างครับมีเป็น เอ่อ โอเด้งก็มี กิมจิก็มี corn dog ก็มีครับ
ทำหมดอะที่มันทำได้และอร่อย
ใช่ครับ
และอยู่ในครัวคุณต๋อยยกทัพด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับครับ
ใช่ไปไหนไปได้อยากไปเลย
ใช่ครับ
ขอให้บอกเลยทั้งหมดมียกทัพอะไรอยากจะยกกับเรานะฮะแต่ที่สำคัญคือเขาทำได้อร่อยมากมันอร่อยขนาดไหนยังไงท่านผู้ชมต้องลองเองแต่วันนี้ถ้าเกิดท่านอยู่บ้านและอยากจะทำเขามาสอนวิธีทำหมึกสายผัดซอสเกาหลีครับ นี่ครับนี่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นภรรยานะ
ครับผม
นี่เครื่องทั้งหมดเราเริ่มต้นในการทำจาก
ครับ เอาปลาหมึกนะครับมา1 กิโลนะครับเกลือนำเกลือมาซาวกับเกลือ2-3รอบนะครับ
ครับ
เพื่อดับกลิ่นคาวครับ
ซาวเพื่ออะไร ดับคาว
ใช่ครับแล้วล้างด้วยน้ำเปล่า2-3รอบเพื่อให้ความเค็มของมันออกไปครับ
เมื่อกี้ดับคาวคราวนี้ดับเค็ม
ใช่ครับ
เอาคาวกับเค็มออกไปเลย
ครับ
ล้าง 2-3 รอบ
แล้วเอาโซดามาล้างเพื่อให้ปลาหมึกมันกรอบครับเด้งกรอบ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะท่านผู้ชมสุดท้ายต้องล้างด้วยโซดานะเพราะหมึกมันจะเด้งกรอบ
ใช่ครับ
ด้วยโซดาแล้วก็สะเด็ดให้แห้ง
ครับ แล้วก็ตั้งน้ำครับเอาน้ำมาตั้งแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป
ใบมะกรูด ครับแล้วก็นำปลาหมึกที่เราล้างไว้นะครับมาลวก ลวกให้พอสุกประมาณนะครับอย่าให้
ลวกแค่พอสุกเท่านั้น
ใช่ครับ
ครับ
แล้วจากนั้นเราครับมาน็อกน้ำเย็นนะครับ2 นาทีครับ
เอาไปนอกต่ออีก2 นาทีนะครับ
ครับผมแล้วเรามาแยกออกจากน้ำแข็งครับมาพักทิ้งไว้ แล้วจากนั้นนะครับนำกระทะมาตั้งนะครับให้ร้อนนำน้ำมันงากระเทียมสับมาเจียวให้หอมครับ
คือแทนที่จะใช้น้ำมันอย่างอื่นใช้น้ำมันงาเลยนะท่านผู้ชมเจียวกระเทียมแล้วก็พอ
ใช่ครับ ใส่หอมใหญ่ครับ
มันเริ่มหอมก็ใส่หอมใหญ่ลงไป
แครอทครับ
แล้วก็พอมันเริ่มได้ที่ก็ใส่แครอท
ตามด้วย ครับผมต้นหอมญี่ปุ่นครับ
และตามด้วย ต้นหอมญี่ปุ่นอีก
ครับพริกชี้ฟ้าแดงเขียวครับ
พริกชี้ฟ้าแดงเขียวอีก
ครับผม
ใส่ลงไป
แล้วก็น้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ตามด้วยซอสโคชูจังประมาณ4ช้อนโต๊ะครับ
นี่ที่พูดคือซอสเกาหลีคืออันนี้นี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ซอสเกาหลี
นี่
โชยุนะครับ2ช้อนโต๊ะ
ครับ
น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยพริกป่นเกาหลี2ช้อนโต๊ะ งาขาวคั่ว สักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนเดือด แล้วจากนั้นเราก็เอาปลาหมึกที่เราพักไว้มาผัดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน สักพักหนึ่งให้เดือดนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็มาจัดใส่จานนะครับ โรยด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเขียวครับ ต้นหอม
เป็น
งาขาวคั่วนะครับมาโรยหน้าให้สวยงามครับ
ครับ
ตามด้วยเครื่องเคียงนะครับมีกิมจิไชเท้าดอง
แล้วก็มีสาหร่าย
สาหร่ายด้วยครับข้าวญี่ปุ่นด้วยครับ
ครับผม ข้าวญี่ปุ่นอีกเป็นอันเสร็จสิ้นหมึกสายผัดซอสเกาหลีครับ ถ้าท่านอยากจะไปทำก็ลองทำดูได้เลยนะแต่ถ้าเกิดถ้าไม่อยากจะทำอยากจะทานก็อย่างที่คุณโก้กำลังทำอยู่นี่นะครับคือทานได้เลยบอกเคล็ดลับนิดก่อนนะหมึกสายสดของเขานี่มาจากเพชรบุรีนะครับแล้วก็คัดว่าเป็นไซส์จัมโบ้เท่านั้น
ครับ
ใช่ครับ
นะครับมันเนื้อมันจะแน่นล้างโซดานี้มันก็จะกรอบนะครับล้างเมือกก็ดับกลิ่นคาวได้ด้วยเกลือ ลวกนี่ท่านผู้ชมสำคัญมากลวกแค่พอสุกนะแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เอาไปลวกในนั้นไปต้มดับคาวมันจะช่วยได้มากๆเลยนะครับแล้วเวลาที่ทานก็มีทั้งข้าวนะฮะอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ทานกับกิมจิกิมจิเขาก็ขายนะเขาทำกิมจิขายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่กิมจิขายด้วยแล้วก็มันยังมีไชเท้า
นะ
แล้วก็มี
ขออนุญาต
แบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวทำแบบนี้
นี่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 
นะ
นี่นี่
ทำแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็จะใส่นี่
เคล็ดลับในการผัดท่านผู้ชมต้องอย่าผัดนานนะครับผัดนานไปมันจะเหนียวต้องผัดไม่นานนะครับ
อันนี้ปลาหมึกเขากรอบ
ใช่ถ้าเหนียวแล้วมันจะไม่อร่อยนะถ้าเกิดผัดนานๆไปปลาหมึก
กรอบจริงๆครับคุณผู้ชม
มันคืนตัวมันบีบตัวแล้วมันก็เลยจะกลายเป็นเหนียวนะฮะ เวลาตัดเลี่ยนเวลามาทานจริงๆก็ใช้เท้าดองกิมจิฮะหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แล้วแต่จะชอบนะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับคุณโก้เชิญครับ
คุณผู้ชมครับ คือ เราจะได้กลิ่นอายของซอสเกาหลีเพราะผัดซอสเกาหลีแต่ว่า
อืม อืม
หนูเชื่อว่า คนเกาหลีถ้ามากินเมนูนี้ในไทยนะ
อืม
มีร้อง
มีร้องไห้คุณช่วยใส่หน้ากากด้วยเดี๋ยวผมจะได้ร้องบ้างฮะผมจะได้ฮะ
เพราะว่าอะไร นะ
โอ้โหนี่คุณหลายอย่างเหลือเกินนะลีลามากเหลือเกินนะฮะผมนี่จะทานก็ไม่ได้ทานนะท่านผู้ชม เอาละครับตาผมแล้วนะฮะปึ๊บ คุณพูดต่อนะครับนี่ฮะ
ผมจะบอกว่า คือผัดซอสเกาหลีของเขาเนี่ย
นี่
มันอร่อยอยู่แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นซอสเกาหลีนะครับมันก็จะรสชาติแบบกลิ่นอายมีความเกาหลีแต่
เหรอ
มันอร่อยดีว่า พอเรามาใส่กระเทียมเข้าไปหน่อยนะ ใส่ซอสไม่ใช่ใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปหน่อยคุณผู้ชมกินกับสาหร่าย มันเข้ากันมากแล้วแบบหนูเชื่อว่าคนเกาหลีถ้าได้กินเมนูนี้ถึงขนาดว่าทำไมเราไม่มีซอสใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบประเทศไทยนะ
ผมว่าร้องเลย
จริง
อร่อยจริงๆนะโก๊ะ
อร่อยอร่อยมากคุณผู้ชม
มัน
คือ
และเป็น street food เท่านั้นนะโก๊ะ
ใช่ คุณผู้ชมผมจะบอกว่าปลาหมึกอย่างที่พี่หนึ่งบอกนะครับเขาไม่ลวกสุกนะถ้าลวกสุกเหนียวแต่อันนี้มันกรุบกรับกรุบกรับพอเคี้ยวไปมันยังรู้สึกได้ หนูบอกเลยว่าได้กลิ่นอายของ ปลาหมึกแล้วที่สำคัญคืออย่างที่บอกกับปลาหมึกเนี่ยถ้ามันลวกนานแล้วมันเหนียว คุณผู้ชมครัวคุณต๋อยยกทัพนะ ไปเจอกันที่ไหนอย่าลืมนะฮะหนึ่ง Street food อยากให้ลองแวะมาชิม กินแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะเมนูนี้ครับหมึกสายผัดซอสเกาหลีรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ไม่เคยรู้เลย สาบานนะ
จริง
ไม่เคยรู้จริงๆอย่าว่าโน่นนี่ เจอกันใน นายกทัพก็หลายทีนะ
ครับผม
แต่ไม่เคยทานเลย
นี่อ่ะหนูจะพูดคำเดียวกับอาเลยว่า
ครับ
ไม่เคยคิดจะกินเลยเพราะหนูคุณผู้ชมจริงๆแล้วหนูเนี่ย
มันนึกว่ามันจะกรอบแล้วมันจะอร่อยขนาดนี้
ครับ
คือไม่หนูเจอหลายครั้งนะแต่ว่าไอ้ไก่ซอสเกาหลีเนี่ยหนูกินแต่หนูเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบกินปลาหมึก แต่ว่าหนูเป็นคนไม่ชอบกินนะคุณผู้ชม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ค่อยชอบกิน
150 บาทครับ
150 บาทแบบนี้ เจอกันได้ในครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะมันเป็นความอร่อยแบบเด็ดๆจริงๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรงพลขอขอบคุณร้านหนึ่ง Street food ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับ
ความอร่อยแบบนี้อย่าไปดูถูกนะฮะ ถ้ามาออกรายการนี้ได้จริงๆ สลึงบาทไม่ต้องเสียตังค์นะฮะไม่ได้ให้อะไรผมเลยนะฮะ
ครับ
อย่างเก่งที่สุดเวลาขาเขากลับบ้านเขาก็ให้ไอ้นี่นะฮะไว้ให้กินนะฮะแต่ไม่ได้เขา ไม่ได้ต้องมาจ่ายตังค์เท่าโน้นเท่านี้บาทออกรายการไม่ต้องขอให้คุณอร่อยเท่านั้นเอง ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งครับที่ติดตามชมรายการของเราเพราะนี่คือ ครัวคุณต๋อยลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ มีเรื่องราวดีๆมาบอกกันอีกไข่เจียวเต้าหู้
เต้าหู้ไข่
เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ เพิ่มโปรตีนให้ท่านได้เป็น2 เท่าเลยแล้วมันนุ่มด้วยเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเราต้องกลับก่อน
อ้าวแล้วหนูไม่อยู่
ไม่ใช่ฮะกลับกระทะฮะไม่ใช่คุณกลับครับคุณจะมัสมั่นขาแกะนิวซีแลนด์ครับ ลักษณะการทำงานไม่หมูเลยนะครับ
นัวคุณผู้ชมหนูบอกเลยนัว
มันเด็ดจริงๆนะฮะ
รสชาติดีมากค่ะ
ท่านผู้ชมจะพูดตรงกันเลยว่า
ไปกินดีกว่า
ไปกินดีกว่า